บ่อรวมรังไข่ค่ะเพื่อนๆ พามาดูบรรยากาศ จำได้ไหมบ่อรวมรังไข่ที่นิดเอาเศษรังไข่จากหลายๆรังมารวมไว้ในบ่อเดียว ในถาดสูงๆนะคะ เป็น ในเรื่องของขุยเก่า ขุยเก่าเนี่ยอันนี้ไม่ใช้นะ ไม่เอาไปต้ม ไม่ประหยัดแบบนั้น ไม่ต้มไม่อะไร จะเอาไปใส่ แปลงหญ้าแปลงผักต้นไม้ คือใช้ประโยชน์แบบนั้น จะไม่เสียดาย แล้วก็ ไม่ไปเป็นการต้มรีไซเคิลหรืออะไรต่างๆ ใส่ผักใส่พืชก็เกิดประโยชน์เหมือนกันนะฮะ แต่เห็นเพื่อนๆบางท่านถามนิดว่าเอาไปต้มได้ไหม ฆ่าเชื้อแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ คำตอบก็คือได้นะ แต่อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจาก คล้ายๆเสื้อผ้ามือสองอะเพื่อนๆซักมาทำความสะอาดแล้วมาใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ แต่มันจะเหมือนใหม่เลยไหม มันก็ไม่เหมือนใหม่ซะทีเดียว เหมือนกันกับขุยมะพร้าวค่ะ นะขุยเก่าเราไปต้มเรามาใช้ประโยชน์ มาลองไข่ต่อมาให้น้ำต่อ ถามว่าได้ไหมมันได้ แต่อาจจะไม่ดีเหมือนขุยใหม่ที่เราซื้อมา ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกปฏิบัตินะคะ แต่ว่าส่วนตัวนิด จะซื้อใหม่เลย เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้แพง แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เยอะ ที่เหลือเราก็ไปใส่ต้นไม้ใส่พืช เราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ย มันก็ใช้ประโยชน์ต่างกันนะได้เหมือนกัน บ่อคัดไซส์ มันเกิดการคัดไซส์แน่นอน เลี้ยงเราจะทำยังไง บ่อเนี้ยถ้าเป็นหน้าฝนขายดีมาก เลี้ยงให้กับ พวกที่เขาชอบตกเบ็ด เนาะหลายๆพื้นที่น่าจะมี หรือใครที่อยู่ใกล้ ที่เขาทำเป็น ฟาร์มปลา แล้วให้คนไปตกเบ็ด ไปตกปลาอะไรพวกนั้นน่ะ เอานามบัตรไปทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ขายดีเลยล่ะ เนื่องจากจิ้งหรีดเหมาะแก่การตกปลามาก คนเขาชอบกันนะคะ หรือไปให้พวกสัตว์เลี้ยงก็ได้ สัตว์เลี้ยงสัตว์สวยงามนกไก่ชน เลี้ยงปลาปลาสวยงามอะไรต่างๆ ใครที่อยู่ใกล้ แหล่งแบบเนี้ยที่เขาเลี้ยงกันแบบเนี้ย ก็ เอานามบัตรไปยื่นข้อเสนอกันได้เลยนะการขายจิ้งหรีดมันไม่จำเป็นว่าต้องขายแค่คนกิน ต้องไปทอดขายต้องไปคั่วขายต้องรอให้โต มันสามารถขายได้ทุกช่วงอายุของเขา แล้วแต่ว่า แต่ละคนแต่ละท่านจะมีแนวทางตลาดไปแบบไหนแล้วก็ในพื้นที่ของเราเองมีอะไรบ้างที่จะต่อยอดในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดได้นะคะลองไปสำรวจพื้นที่ตัวเองว่า มีแหล่งไหนที่จะเปิดการขายเปิดธุรกิจกันได้ นะคะเชื่อว่ามีแต่หลายๆท่านไม่ได้ออกไปสำรวจ ก็เลยไม่รู้ว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดมันสามารถ ขายต่อยอดทำได้หลายทางอะนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะลองไปสำรวจพื้นที่ตัวเองดูนะ